สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับดน Yellow Sky TV นะครับวันนี้ครับเช่นเคยครับวันผมมารีวิวของแต่งนะครับเหมือนเดิมครับตอนนี้วันนี้ผมเอาตัวนี้มาให้ทุกคนชมครับเอามาให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับผมได้ตัวนี้มาครับเป็นตัวบังโซ่เหรอไอ้บังสเตอร์นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ก็ได้มาจาก Lazada ครับเป็นงาน CNC ครับราคาที่ผมจ่ายไปนะครับส่งฟรีนะครับอยู่ที่920 บาทนะครับ มันก็จะมีชิ้นนี้นะครับนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ920 บาทครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวใส่ไปให้ทุกคนดูนะครับตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีออกไทเทเนียมนะครับ เป็นสีไทเทเนียมนะครับมันก็จะมีสีแดงสีทองสีดำสีไทเทเนียมนะครับประมาณนี้นะครับก็เป็นสีไทเทเนียมครับผมอยากแต่งให้ balance ของให้สีของรถเนี่ยมันมีความแบบ มีความเข้มๆนะครับมีความแบบเกรินๆให้สีมัน monotone เหรอเขาเรียกยังไงสี monotone เหรอ ให้มันเป็นโทนใกล้เคียงกันนะครับ ด้วยความที่รถผมเป็นสีดำด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกันตอนเสร็จแล้วกันครับน่าจะใช้เวลาในการใส่สักประมาณ20นาทีได้นะครับเดี๋ยวลองไปดูตอนผมใส่เสร็จแล้วแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ระหว่างที่ทำไปนะครับใส่กำลังใส่นะครับแต่ยังนี้ยังใส่ไม่เสร็จนะครับ ยังใส่ไม่เสร็จดีนะครับระหว่างที่ใส่ไปนะครับผมก็มาเห็นว่า นี่ครับมันอาจจะติดตรงนี้หรือเปล่าต้องลองไล่เช็คดูครับมันก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับแต่ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ นะครับตรงนี้เพราะว่าตอนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับเราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับตัวเคลื่อนเกียร์เนี่ยครับตรงเกียร์โยงนี่ออกมาเพื่อที่จะต้องใส่เข้าไปนะครับ แต่พอเสร็จผมจะใส่ตัวนี้ครับมันติดที่ว่าตรงนี้ครับ ของแต่งตัวนี้ครับมันใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะหาวิธีการใส่เข้าไปครับอาจจะถอดขาตัวนี้ออกนะครับถอดขาตัวนี้ออกเพื่อที่จะใส่เข้าไปครับเดี๋ยวลองมาดูอีกทีตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วแล้วกันนะครับว่าใส่แล้วมันจะเป็นหน้าตาจะเป็นยังไงครับนี่ครับก็ออกมาดูโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับก็นี่นะครับก็หลังจากใส่ไปแล้วครับก็สวยพอสมใช้ได้เลยครับ หลังจากใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ มีความแข็งแรงครับเป็นงาน CNC นะครับ นะครับแทนตัวเดิมนะครับเข้าไปนะครับ ก็จะได้ความสวยงามที่เป็นงานแบบงานไทเทเนียมงาน CNC ที่ดูเหมือนเป็นเหล็กงานโลหะนะครับ เข้ามาเพื่อป้องกัน safe อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้มันได้ความแข็งแรงด้วยครับแล้วก็มีความยากในการใส่นิดหน่อยครับซึ่งตัวนี้นะครับตัวกันล้มตัวนี้นะครับกันแข็งเนี่ยครับ มีขาที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกในการแบบ ตัดออกเลยแล้วกัน เพื่อให้ได้ยึดตรงนี้ได้ครับก็แต่ตัวนี้ก็ยังยึดได้เหมือนเดิมปกตินะครับ เราแค่เอาขาตรงนี้ออกไป นะครับ ก็ยึดได้ปกติแล้วนะครับ ก็โอเคใช้ได้ครับ โดยรวมสวยงามครับ ผมก็ อยากแต่งรถนะครับ เหมือนเคยครับเบ็ดเสร็จตัวนี้ผม ใช้เสียเงินกับการเปลี่ยนตัวนี้ไปทั้งหมด 920 บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็คือ เน้นราคาถูกแต่ได้คุณภาพนะครับ แล้วก็ได้สวยด้วยนะครับ ก่อนใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตให้การยึดให้ย้ำเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ2ตัวด้านในนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ย้ำเข้าไปให้มันแน่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้มันแข็งแรงครับ มันจะได้หลุดยากนะครับ จะได้ไม่หลุดนะครับ จะไม่ใช่หลุดยากนะครับ จะได้ไม่หลุดนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็สวยงามครับ ก็เสร็จไปครับกับตัวนี้นะครับ 920 บาทครับ ใส่กันเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคไงก็ทำสำหรับใครชอบนะครับตัวนี้นะครับลองไปหาซื้อกันได้นะครับใน Lazada นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง Yellow Sky TV เอาไว้ด้วยนะครับ ผมว่ามีอะไรคลิปอะไรมาให้ทุกคนดูกันอีกและติดตามกันอีกนะครับ ไงขอบคุณกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม เย้ บ๊ายบาย